สวัสดีครับ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมของผู้ที่มีลัคนาและดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับ หรือคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นเองนะฮะก็สำหรับเดือนนี้นะครับออกคลิปช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนต้นเดือนเนี่ยผมมีเอ่อเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาจิตวิญญาณนะหรือทางด้าน spiritual นั่นเองนะครับซึ่งพอทำไปแล้วเนี่ยเกิดความอ่าเขาเรียกว่า เหมือนพลังมันล้นนะมันติดขัดมันแน่นอยู่ข้างในมันไม่ flow นะครับมันก็เลยทำให้ไม่สามารถอ่านไพ่ได้นะครับ ตอนที่ผมกำลังทำสคริปต์ของโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยก็คือจะตอนนั้นก็คืองงๆมากๆเลยสุดท้ายก็คือต้องมานั่งรื้อทำใหม่หมดเลยทั้ง สิบสอง จักรราศีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงช้าแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับผมผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาหรือดาวที่อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในราศีเมษนะครับผมก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะลงคลิปครบทั้ง สิบสอง จักรราศีเลยนะครับคือในคืนนี้แน่นอนนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับดาวอาทิตย์กลุ่มดาวพุธในเรือนที่ห้านะครับผมเรื่องของความรักนะฮะและการแสดงออกคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาเพื่อทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีแบบ puppy love อะรู้สึกแบบว่า กระชุ่มกระชวยนะฮะ มีความสดใสในด้านของอ่าหัวใจนะครับบางท่านคุณอาจจะเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้ในอนาคตกับใครสักคนที่เป็นคู่เดทของคุณในเวลานี้นะฮะแต่ว่าคุณจะต้องระวังไม่ให้ทุ่มเทเรื่องค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องความรักหรือความสนุกสนานตรงนี้มากจนเกินไปนะครับผมบางท่านในแง่ของความรักนั้นดาวยูเรนัสในเรือนของผัสสะและการสัมผัสนะครับผมอาจจะทำให้คุณนั้นได้พบคู่เซ็กส์ที่ถูกใจ นะครับผมคือเตะปี๊บกันดังแบบปาปาปากันเลยทีเดียวนะฮะ ขออภัยจริงๆนะครับผมในบางลีลาการพูดนะครับและเข้าใจกันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเข้ากันได้อะแบบว่าไม่ใช่เข้าใจเข้ากันได้อะในแบบ ถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวก็คือแบบซีซาร์นะในครั้งนี้นะครับผมอาจจะเข้ามาแบบว่าฉับพลันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับดาวเสาร์ในเรื่องของสังคมจะยิ่งบีบคั้นให้คุณรู้สึกว่า อึดอัดใจได้นะคือบางทีแล้วอ่ะในเรือนที่ห้าเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรือนของการเดท dating อ่ะเดทแบบ อ่า คือคือพบกัน one night stand ออกเดทไปเที่ยวคือมันอยู่ในแนวของความสนุกสนานน่ะแต่ว่าดาวเสาร์ในเรื่องของสังคมมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดเพราะว่าอีกคนนึงอ่ะหลังจากที่แบบได้อื้ออะกันแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเขาอาจจะมีแบบความกดดันว่าแบบเอ้ยก็ก็ก็ ทำกันไปแล้วแล้วต่อไปจะยังไงจะคุยอะไรกันทั้งที่บางทีแล้วคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากไปเร็วขนาดนั้นหรือว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่มัน เขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องวางตัวนะครับผมคือถ้าผมก็ไม่ได้ห้ามหรอกว่าแบบว่าไปอ่าอันนั้นก็คือสิทธิของคุณอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการวางตัวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้อง จำเป็นนะครับผมนิดนึงนะฮะในแง่ของ การเงินนะครับดาวยูเรนัสและดาวเสาร์กำลังทำมุมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะครับให้คุณระวังในแง่ของการลงทุนนะครับผมจ่ายเงินมาจากคนในสังคมก่อนที่คุณจะ ลงมือเดี๋ยวนะเอาใหม่ คุณจะต้องระวังในแง่ของการลงทุนนะครับของการจ่ายเงินนะฮะจาก คือจ่ายให้กับคนในสังคมนะครับหรือว่าคนที่คุณแบบว่ากำลังจะเซ็นสัญญาอะไรใดๆด้วยก็ตามนะครับอยากให้คุณมีความมั่นใจว่าคุณได้อ่านเอกสารทุกอย่างทุกบรรทัดอย่างรอบคอบแล้วแล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์ในภายหลังนะครับยิ่งอะไรที่เกิดว่าคุณได้มาแบบง่ายๆฟังดูเกินจริงฟังดูชิลๆสบายๆให้คุณนั้นระวังเป็นพิเศษเลยเพราะว่าดาวเสาร์ต้องการความจริงจังความเป็นไปได้และความซีเรียสนะครับผมสำหรับบางท่านนั้นอาจจะถูกกดดันจากหัวหน้างานของคุณนะคุณจะต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกนะครับผมแล้วก็ตัวตนของคุณในที่สาธารณะนะครับผมแล้วก็ระวังคำพูดกับคนที่เป็นเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาให้ดีนะฮะ อ่ะต่อนะครับดาวไครอนนะครับผมในเรื่องของตัวตนนะคุณจะต้องอ่ากลับมาดูแลตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะด้านความต้องการหรือว่าทางด้านของอารมณ์หรือทางการวางตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับของคุณในช่วงเวลานี้หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะต้องกลับมาเยียวยาความรู้สึกของคุณที่ได้รับจากการกระทำของคนอื่นด้วยนะฮะบางทีแล้วเนี่ยพอได้รับการเยียวยาจากคนอื่นนะครับไม่ไม่ใช่การรับการเยียวยาได้รับพลังงานจากคนอื่นเนี่ยแล้วมันเก็บสะสมในตัวเยอะๆมันทำให้เรามีวิธีการแสดงออกต่อคนในสังคมที่มันแตกต่างกันไปนะครับพลังงานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะตกค้างนะครับผมโดยที่คุณไม่รู้ตัวและถ้าเกิดว่าคุณรักษาตัวเองได้นะครับผมความสัมพันธ์ของคุณกับหัวหน้างานหรือแม้แต่คนอื่นๆในสังคมเนี่ยก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับผมบางท่านอาจจะใช้เวลานี้ในการทำงานอดิเรกที่คุณรักนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดูหนังดูซีรีส์เพื่ออ่า บรรเทาตัวเองไปในตัวนะครับผมอ่ะดาวศุกร์ในเรือนของการทำงานนะครับถึงยาถึงดาวยูเรนัสในลักษณะที่ดีคุณอาจจะได้รับโอกาสที่ดีในการทำงานของคุณนะฮะบางท่านอาจจะได้รับเงินนะครับผมจากการงานไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสเงินตกเบิกหรือว่าเงินที่คุณควรจะได้จากการทำงานล่วงเวลาก็ตามนะฮะ ไม่ใช่เงินจากการลงทุนนะเงินจากสิ่งที่คุณควรจะได้โดยปกติอยู่แล้วนะครับผมจากการทำงานหนักอะไรแบบนั้นนะฮะดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวนะครับอยู่ในเรือนของการงานอาจจะทำให้คุณนั้นมีพลังที่จะทุ่มเทนะครับผม ทุ่มเทพลังแล้วก็ตัวตนนะครับมี power มากยิ่งขึ้นในการทำงานของคุณนะฮะเมื่อคุณได้ปลดปล่อยพลังงานในแง่ลบที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับผมคุณจะกลับมาพร้อมกับแรงพร้อมกับเขาเรียกว่าเหมือนรีชาร์จตัวเองใหม่นะครับผม แล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนนะครับผมอีกด้านนะครับผมคุณจะรู้สึกได้ถึงผลตอบรับนะครับผมที่ดีนะฮะจากการรับผิดชอบงานของคุณก็คือยิ่งคุณทำได้ดีเท่าไหร่เนี่ยงานของคุณก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นคือเป็นเวลาในการทำงานหรือพิสูจน์ตัวเองของคุณนั่นเองนะครับอันนี้คือด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ไม่มีทางที่แบบว่าคุณทำดีแล้วจะไม่ได้ดีแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วมันจะทำให้คุณนั้นคืออยากจะ อยากจะควบคุมมันให้ดีขึ้นไปอีกมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับต่อไปเรามาดูในแง่ของไพ่นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูในแง่ของไพ่นั้นนะครับผมอยากให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะครับก็ รีเช็คนะครับผมวันเดือนปีเกิดของตัวเองให้ดีๆนะครับผมก่อนที่จะมาดู channel ของเราเพราะว่า channel นี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็จะมีการนับวันที่นะฮะที่ไม่เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่า research ข้อมูลก่อนนะครับหาข้อมูลก่อนนะฮะหรือว่าใครที่ไม่รู้ ลัคนาก็สามารถเข้าไปดูใน description description box ได้นะครับผมหรือว่า ถ้าเกิดว่าคุณนั้น recheck มาแล้วนะครับแล้วคิดไม่ใช่คิดสิแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยลัคนาตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับหรือว่าโหราศาสตร์ไทยของคุณคือราศีเมษเหมือนกันซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็สามารถดูอันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วคือก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะไม่อนุญาตนะครับผมไม่ว่ากรณีใดๆที่คุณจะเขาเรียกว่าเอาในแง่ของโหราศาสตร์ไทยมาดูกับช่องนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปดู channel อื่นที่เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเหมือนกันอันนี้อาจจะเทียบเคียงกันได้เพราะมันคงจะไม่ต่างกันมากนะครับโอเคแล้วก็ขออธิบายนะครับผมมีคนคอมเมนต์เอาไว้นะครับซึ่งผมตอบไม่ได้ใน YouTube ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเหมือนกับคอมเมนต์ของเขาหายไปอะแต่ว่าพอดูในการแจ้งเตือนมันเห็นนะครับว่าเวลาเกิดนั้นควรจะอิงกับอะไรนะครับก็ขออนุญาตตอบตรงนี้นะฮะว่า อิงจากตอนที่คุณแม่คลอดคุณออกมานะครับก็คืออุแวแรกอ่ะจริงๆแล้วมันจะเป็นช่วงที่จิตวิญญาณของเราเนี่ยเข้าร่างนะครับผมมีสติเป็นครั้งแรกพูดง่ายๆนะครับดังนั้นน่ะก็จะให้อิงเวลาตรงนั้นแต่ว่าก็คงไม่มีใครมานั่งจับเวลาตอนคุณอูแวนึกออกมาแต่ว่า ตอนที่คุณแม่คลอดออกมาเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างใกล้เคียงเพราะว่าถ้าเสียเวลานานมากเกินไปก็คืออาจจะแบบอาจอาจจะมองได้นึกออกไหมครับอาจจะตายก่อนได้นะฮะไม่ใช่เวลาเกิดนะครับคือบางคนเนี่ย ไปเขาเรียกว่าไปลงทะเบียนไม่ใช่เอาในสูติบัตรเนี่ยเวลาเกิดแบบช้านะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่า ไปไปแจ้งเกิดช้าอะไรแบบนั้นนะครับให้อิงจากตอนที่แบบว่าลมหายใจแรกของคุณเอาเอาอย่างนี้ละกัน นะครับโอเค มา ขออนุญาตนะฮะนี่ราศีที่เก้าแล้วนะครับผมก็ มีความแสบคอประมาณหนึ่งแต่ว่าโอเคได้อยู่นะครับผมวันนี้ครบสิบสองแน่นอน The Lovers นี่ไงพูดถึงแบบว่าความสัมพันธ์แบบจะโบะจะบะอึอะก็มาเลยนะครับ ขออภัยในบางแบบลีลาการพูดนะฮะให้มันแบบว่ามีความแบบว่าสนุกสนุกสนุกสนานนิดนึงนะครับโอเคหกดาบนะครับ Six of Swords เจ็ดดาบอืมเจ็ดดาบ Judgment นะครับผม Strength แปดคทาอืมค่อนข้างคาบเกี่ยวกับที่ผมพูดไว้เมื่อกี้ Page of Pentacles The World The Tower แล้วก็ King of Swords นะครับ อ่ะ The Lover ตรงกลางนะครับจะเป็นคุณจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันมีความโรแมนติกนะครับผมในชีวิตของคุณในตอนนี้นะครับชาวราศีสิงห์เนาะไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำตัวคุณเข้ามาด้วย คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เป็นตัวของตัวเอง คุณได้แบบ คุณได้ไก่แจ้อย่างเต็มที่เอาพูดง่ายๆนะครับผมคุณได้แบบว่าอาจจะเดทออนไลน์หรือจากอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งอย่างอันเนี้ยสำหรับคนโสดเนี่ยจะดีมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าคุณก็แบบได้พบเรื่องไม่ดีมานะครับผมมีเจ็ดดาบเข้ามาพร้อมกับ The Tower นะครับผมแล้วก็ The World คุณอาจจะจบความสัมพันธ์แบบจบแบบจริงๆอ่ะจบแบบ complete นะครับแล้วก็ได้หลุดพ้นนะครับผมจนนะจนคุณนั้นไปเจอกับแบบ The Lover ใหม่ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ย มัน Page of Pentacles เนี่ยคือมันคุณคุณคือต้องใช้ความคิดนิดนึงอ่ะ ไม่อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องกายภาพอย่างแบบเรื่องเรื่องเซ็กส์หรือเรื่องอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะมอง Page of Pentacles อะก็คืออ่าเรื่องเซ็กอาจจะสบาย แต่ว่าในเรื่องของการใช้ความคิดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยไพ่เนี่ยมันเพิ่งแตกหักกับคนอื่นๆมาไม่นาน หรือว่าเพิ่งจะมีการเปลี่ยน energy มาไม่นานนะครับนั่นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวลนะฮะและตอนนี้คุณสบายใจที่จะแบบเอา one night stand หรือว่าคุยกับหลายๆคนนะครับผมหรือว่ามีความสัมพันธ์แบบทางกายมากกว่านะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะมีการอย่างที่ผมบอกไปพอเกิดความสัมพันธ์ทางกายขึ้นแล้วมันอาจจะมีการถูกแบบกดดันนะครับผมว่าอ่ะแล้วตกลงแล้วคือเราเรามีความสัมพันธ์ยังไงเรามีสถานะยังไงนะครับผมมันก็เลยทำให้เนี่ยมันมีการอยากพัฒนาของคนอื่นนะครับทำให้คุณแบบว่าพยายามจะหนีเออก็มีเหมือนกันก็ก็ก็เห็นจากหน้าไพ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็อันตรายนิดนึงเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบเข้ามานะครับมันหมายถึงแบบว่าอาจจะเป็นคุณหรือเป็นอีกคนนึงก็ได้นะครับผมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีอะไรแบบที่เป็น something บางอย่างนะครับผมแต่ว่าถามว่าจะเคลียร์กันได้ไหมจะเคลียร์กันได้แน่นอนนะครับไพ่ The World มันคือการจบปัญหาก็ได้นะครับผมหรือว่าในตัวของ Judgment เนี่ยก็เป็นการจบปัญหาไพ่จบขึ้นมาถึงสองใบด้วยกันนะครับผมคือมันก็จบได้ทั้งสองแบบอะจบได้แบบจบปัญหาหรือจบแบบจบทลายไปเลยนะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่ความต้องการของคุณไพ่ King of Swords ขึ้นมาเนี่ยมันคือไพ่ของการแบบ King ที่ King ที่มีความมั่นใจในการตัดสินใจของ ในการตัดสินใจแล้วนะครับผมคิงที่แบบว่า เห็นถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วคุณก็เลือกลงไปแล้วนะครับผมว่าคุณจะตัดสินใจอะไรยังไงนะครับผมก็อาจจะเป็นการตัดความสัมพันธ์ได้เหมือนกันเนี่ย Tower มาสองใบนะครับหนึ่งใบสองใบจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบรวดเร็วฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะครับผมในแง่ของความสัมพันธ์นะครับเป็นไปได้นะอันนี้หนักไปทางเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่ถามว่าเรื่องงานมันโอเคไหมได้แน่นอนนะครับมันอาจจะมีในการเปลี่ยนแปลงของเรื่องงานนะครับการขยับขยายนะครับผมการเดินออกไปข้างหน้านะครับผมที่คุณอาจจะ force ตัวเองหรือบังคับตัวเองให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ แล้ว ไพ่ Strength เข้ามานะครับเป็นไพ่ของสติปัญญานะครับผมเป็นไพ่เห็นไหมเนี่ย เป็นไพ่ของสติปัญญานะครับเป็นไพ่ของเอ่อความใจเย็นนะครับแล้วก็ความเข้าใจนะครับทางนี้เนี่ยผมมองว่าคุณน่ะน่าจะเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างแบบเคลียร์และชัดเจนแล้วล่ะนะครับผมก็เลยแบบไม่ไม่ห่างมากไม่ใช่ไม่ห่างไม่ห่วงมากนะครับมีไพ่หกเหรียญเข้ามานะครับนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องในเรื่องของหน้าที่การงานนะคุณอาจจะต้องแบบจ่ายนะครับแต่ไม่ใช่จ่ายในเรื่องของการเงินอย่างเดียวนะอาจจะเป็นแบบจ่ายในแง่ของเวลาจ่ายในแง่ของความสามารถนะครับผมตอนนี้ไปก่อนเพราะเมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยเรื่องการเงินมันถึงจะวนกลับมาหาคุณอีกทีนึงเพราะตอนนี้มันมีไพ่เหรียญอยู่แค่สองใบและอันนี้มันเป็นมันเพิ่งเป็นเหรียญของความคิดอ่ะมันยังไม่ลงได้ลงมือกระทำนะครับอันนี้เป็นไพ่กระทำใบแรกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบผลตอบรับที่ดีมากนะครับผมในตอนนี้อ่ะสิบดาบสำหรับบางคนนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะคุณอาจจะแบบ ไปพบเจออะไรบางอย่างมาแล้วคุณก็เอ่อออกมาจากความสัมพันธ์ได้นะครับหรือว่าในแง่ของการเงินนะครับผมก็ ไม่ไม่ใช่แง่ของการเงินโทษในแง่ของการงานนะครับผมคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับผมจนเอ้ยงานนี้ฉันทำไม่ไหวแล้วฉันก็เลยพยายามจะเปลี่ยนงานแล้วก็คิดดูว่าเออนะตอนนี้คุณสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าดาวศุกร์ในเรือนของการทำงานเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีนะครับผมเข้ามาถึงตัวคุณได้นะอาจจะเป็นแบบว่าพักเพื่อคิดหยุดเพื่อคิดหรือว่าเป็นแพลนที่คุณคิดมานานแล้วแล้วตอนนี้คุณกำลังเริ่มทำนะครับแล้วมันจะขยายไปได้อย่างรวดเร็วด้วยนะฮะส่วนในแง่ของความรักนะครับของหกเหรียญเนี่ยก็ วนกลับมาที่มันอาจจะคุณจะต้องให้อ่ะหรือว่าจะต้องจ่ายให้กับคนอื่นๆก่อนนะครับผมก่อนที่คุณจะได้รับกลับมาหรือวนกลับมาเป็นของของคุณเองอะไรแบบนั้นนะครับผมก็อาจจะมีแบบจ่ายเวลานะครับผมหรือว่าจ่ายจ่ายเงินบ้าง <laughs> หรือว่าจ่ายอะไรบางอย่างนะครับผมที่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของกันและกันอะไรแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยณตอนนี้สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างหนักพอสมควรเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันมีไพ่ของการจบของ ending มีไพ่ของการปลดปล่อยอันนี้ก็อยู่ที่การกระทำของคุณนะไพ่ judgment เนี่ยมันหมายถึงว่าอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เป็นคนผิดอันนี้คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผิดมันมีโอกาสสูงมากที่ความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงและพังทลายแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะ คุณจะคิดได้อะเออว่ามันผิดพลาดที่ตรงไหนแล้วพอคุณไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ในแง่ของ The Lovers อะมันมันก็จะมีเขาเรียกว่า มีสิ่งที่ทำให้คุณแก้ตัวได้นะครับนั่นเองกับคนใหม่อะไรแบบนั้นนะครับ ไพ่ใบแรกของ Oracle นะครับ Arcs Body นะครับคุณจะเห็นนะว่ามีตาอยู่บนเสือตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่านอกเหนือจากความแบบเกรี้ยวกราดความขึงขังของชาวราศีเมษโดยปกติแล้วเนี่ยอันนี้มันมีพลังงานของสติปัญญาขึ้นมาเนี่ยครับ เห็นไหมไพ่มันเป็นแบบสติปัญญาเหมือนกับเป็นเครื่องหมาย infinity นะครับผมบ่งบอกถึงว่าตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณทำอะไรผิดไปหรือคุณทำอะไรพลาดไปหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันควรจะปรับเปลี่ยนไปทางไหนแล้วก็แง่ไหนนั่นเองนะครับผมต่อไปนะฮะไพ่ The Weaver เอ่อ Weaver นะครับผม Weaver เนี่ยมันเป็นไพ่สำหรับเขาเรียกว่า คุณอาจจะอยู่ในลูปนี้มานานแล้วว่าจนถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งอาจจะเจ็บแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้หรือสองก็คืออาจจะทำผิดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงตอนนี้มันเป็นโอกาสที่คุณจะแบบว่าได้ปรับตัวแต่ว่าโอกาสที่คุณจะได้ปรับตัวในที่นี้มันอาจจะเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันหายไปหรือมันเสียไปแล้วอ่ะคุณก็เลยแบบโอเคฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดฉันจะพยายามปรับตัวนะครับผมแต่ว่าในแง่ของเอ่อในแง่ของการงานนะครับมันก็ยังอยู่ว่าคุณจะต้องทำมันต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาหรือวิสลมาอับดุลละวิลิสมาลามากศัพท์เก่ามากวิลิสมาลานะครับผมมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวามากเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังวนเป็นวงกลมอยู่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะต้อง คิดอะว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับผมออกจากวงโคจรของคุณบ้างออกจากลูปที่มันเป็นแบบเอ่อที่มันเป็นที่มันเป็น ลูปภาษาไทยคือแบบวัฏจักรเออออกจากวัฏจักรเดิมๆของคุณบ้างอะไรแบบนั้นเองนะครับ ไพ่ power นะครับผมไพ่ power เข้ามาก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีแบบว่าพลังนะครับผมมีแรงแต่ทีนี้เนี่ย power เข้ามานะครับคุณเห็นไหมว่าเสือตัวนี้ก็ดูมี power เหมือนกันแสดงว่า อันเนี้ยมันจะเป็น power ในลักษณะที่แบบเฮ้ยคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไปมันไม่ใช่ power ในลักษณะที่เออทำทำไปเหอะมีพลังก็มีไปเถอะแต่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอะแต่อันเนี้ยคุณเห็นแจ้งคุณชัดเจนคุณผ่านกระบวนการคิดอ๋อโทษครับอันนี้เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์แต่คุณราศีเมษนี่เนาะแสดงว่าผมพูดผิดตั้งแต่แรกแล้วขอโทษจริงๆครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมคือมันมันเป็นไพ่ของของของการมีสติเหมือนกันนะครับมีไพ่ของการดูแลเหมือนกันราศีสิงห์นี่คือราศีแรกเลยนะผมก็ลืมนะครับผมขอโทษจริงๆอ่ะ ต่อไปคำแนะนำนะครับดูซิว่าจะได้ใบอะไร Hope is conduit for miracle นะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนคุณต้องมีความหวังเอาไว้ครับ เพราะว่าความหวังในตัวนี้มันจะสามารถลำเลียงแล้วก็เป็นท่อส่งต่อให้กับความความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณได้ นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราจะย้อนกลับมาในเรื่องของความรักนะครับ เช่นคุณไปแบบ แอบแซบนะฮะผมกับใครสักคนหนึ่งในตอนนี้นะครับผมซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมนะครับผมแต่ว่าคุณจะต้องมีความหวังไว้ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคมีตรงกันจริงๆทั้งในแง่ของการศึกษาการการพูดคุยนะครับผมหรือว่าในแง่ของเซ็กส์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมคุณต้องมีความหวังไว้อะว่าเหตุการณ์เดิมๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับผมและ miracle อ่ะคือสิ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะถึงจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับเดือนสิงหาคมของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับผมหรือว่าวันที่ผมที่ผมอ่าวันที่ผมได้กล่าวไปตอนข้างต้นนะครับผมสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับก็จะเป็นคลิป Pick a Card นะครับผมก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึง เอ่อรวมรวมถึง ตัว อะไรนะ The Wish Review นะครับผมซึ่งเดือนที่แล้วผมไม่ได้ออกนะครับเดือนนี้จะออกให้สองคลิปเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามนะครับผมว่าจะมีอะไรต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ